Darling, darling. Gimana kabar kamu, darling?
Hello.
Darling, darling, on mic, darling.
I'm here.
เฮ้ยเขาพูดอะไรวะ อ๋อเงียบไปแล้ว
Kenapa, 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 kenapa?
โอเคหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานตอนนี้เราก็ได้กลับมาละ
Kenapa gue?
พอดีว่ามีเรื่องเรียนเยอะ มาก
Come here, come here.
ตอนนี้เราก็ได้กลับมาแล้วแบบจริงๆจังๆ
Come here, come here, come here, ikuti gua, ikuti.
แล้ว เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้กูไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรก่อนดี สิ่งที่คุณเห็นอยู่ก็คือผมกำลังคลานท่าหมาแล้วก็วิ่งไปรอบๆห้องเพื่อจะเจอกุญแจ เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไรอะ
Wait for me.
โอ้ โอ้เชิดนี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้ววะเอาเฮ้ยมันไปหามึงแล้วโอ้โหทางนี้แหละกูยังเกลียดเลย ดูและนำไปใช้ คานท่าหมาและดมกลิ่นเหมือนว่าผมจะได้กลิ่นไก่ย่างแถวๆนี้นะ เหมือนว่า Backroom จะมีไก่ย่างขายแถวๆนี้ด้วยสินะ อยู่ไหนวะ พอว่างเดี๋ยวไปชวนเพื่อนเล่นดีกว่าเล่นคนเดียวแล้วมันรู้สึกเหงายังไม่รู้อยากจะใส่กับผีตลอดเลย กูอยากจะเห็นผีตัวมันเป็นอะ ว่าแต่มันไม่มีผีนี่หว่า Backroom มีตัวชื่อช่างแม่งผมว่าผมเดินมานานแล้วนะยังไม่เจอ Entity ใช่มันเรียก Entity ใช่ไหมยังไม่เจอสักตัวเลยเนี่ยไปที่ไหนก็ตันมาตันหลายรอบแล้ว ตอนนี้ผมอยู่มาประมาณ20นาทีกว่าๆแล้วต้องตัดออกให้เหลือสั้นๆอ่ะเอาให้ได้ใจความก็พอแล้ว เฮ้ยกูเห็นอะไรดำๆอ่ะเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ โอ้เฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ยเอ้ยใครเข้ามาวะ ช่างมันเถอะ ต้องค่อยๆเดินนะถ้าไปฝั่งนู้นมันจะเจออะไรวะ คงจะเจอความว่างเปล่านะ มันจะร่วงเปล่าวะ ต้องค่อยๆไป คานท่าหมาน่าจะไม่ร่วงมั้ง โอเคคานท่าหมาแล้วเฮ้ยทำไมคงยากกว่าเดิมวะเอ้ยชิบหายแล้ว เหี้ยด่านต่อไป เดี๋ยวมันเนื้อ ดม พอละไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน เหมือนว่าด่านนี้จะเป็นโรงพยาบาลน้ำท่วมนะ กลัวไม่ใช่วะไอ้ดูยังไงก็ไม่ใช่วะไอ้เหี้ยมั่วเฮ้ยน้ำมันแสงสว่าง ดมดม เก็บ ชื่อเหี้ยอะไรเนี่ยผมว่าต้องมีอะไรอยู่ในนี้แน่เลยโอ้โหเสียงเครื่องบินส้นตีนมาก ขอโทษสำหรับคำหยาบคายนะครับ เฮ้ยทางออกเลย เอ้ยแล้วกูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ไปขวาแล้วกัน โอเคเหมือนว่าเมื่อกี้กูจะเดินไปผิดทางว่ะ ตากระจ่องเลวงเพราะในคอมีปลายุดอยู่ เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ โอ้ โอ้เสียวไม่นะมันอย่ามามึงกูโอ้โหเสียงเครื่องบินส้นตีนมากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดเดี๋ยวมาตามหลัง เฮ้ยเนี่ยทางออกเฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยวก่อนมันยังมาไม่หยุดเลยเนี่ยชิบหายแล้วเนี่ยเอาไงดีวะ เฮ้ยเขาซอกได้ปะ แม่งทางตันเขาซอก ไปยังวะ เสียงยังอยู่เลยเนี่ย เงียบดูดิไปยังวะ โอเคไปละ ได้เวลากลับบ้าน แถวซอกมีประตูลับปะวะ ไม่มีมั้ง โอเคเหมือนว่ามันจะไปจริงๆแล้วนะกูหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ20 นาทีผ่านไปแล้วกูยังไม่เจออะไรเลย โอ้ว่าแต่กูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย บ้านมิเนียนเหรอว่ามีกล่อง KFC ด้วยวะ คนที่กำลังดูอยู่เนี่ยหากรู้สึกรำคาญกับเสียงตีๆแต่คือ มันเป็นเสียงในเกมนะเสียงตีอย่างเงี้ยไม่รู้ใส่มาทำไมก็ไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจอ่ะ ถ้ากูหาวิธีปิดมันไม่ได้เนี่ยถ้า โอเคมาเกมต่อไป โอ้โหกูก็รำคาญนะเครื่องบินแม่งก็ขยันบินเหลือเกินกูนี่โคตรรำคาญเลยทำไม แถวบ้านกูมันเครื่องบินมันเยอะจังวะโอ้โหลิ้นพันหมดเลยกูชิบหายละ เหมือนกูจะมาอยู่ในด่านที่กูไม่รู้จักมาก่อนเลยมันด่านอะไรวะเนี่ย กูจำ Entity ได้นะกูว่าพื้นมันไม่ใช่อย่างนี้นี่วะ ประตูล็อก โอ้โหเครียดเลยกูแล้วดูเหมือนว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงตืออย่างเงี้ยยาวใช่ไหมอันนี้แม่งเสียงเกมล้วนๆเลยไม่รู้ใส่มาทำแต่ช่างแม่งอะแต่เกมก็ดีอะแต่ คือมันหาวิธีปิดเสียงไม่ได้แต่กูต้องการเสียงแบบเสียงสัตว์ประหลาดด้วยไง เก้าอี้ ไม่มีว่ะ ถ้ากูเอาเสียงออกหมดเลยนะเสียงสัตว์ประหลาดมันก็หายกูโอ้เครียดเลยเสียง Entity อะมันจะหายไปเลยเว้ย เฮ้ยทำไมมืดจังวะ กูมาถูกทางป่ะเนี่ย เดินมั่วแล้วกูหาย รู้สึกแปลกๆว่ะห้องนี้มีเค้กให้กินด้วยแต่ก็กินไม่ได้อะ รู้คุณสังเกตอะไรไหมผมกำลังนั่งท่าหมาแล้วก็วิ่งไปห้องรอบๆแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เจออะไรเลยนี่สิ เฮ้ยอะไรแดงๆวะว้าตัวเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะมึงอย่ามายุ่งกับกู ไม่อยู่แล้วใครที่รำคาญเสียงกูนะบอกเลยกูยังรำคาญเสียงตัวเองเลยเสียงเป็นเชี่ยอะไรไม่รู้เนี่ยแต่ที่แน่ๆกูหาทางหนีโอ้โหชิบหายเอ้ยอ้อมตัวบ้าตัวบออะไรวะเสียงกระทุเรศทุเรศฮะเฮ้ยนี่มันห้องฟ้าเหรอไปโอ้โหไปขวาดิครับไปห้องไหนดีวะเอา ไอหานี่ตันมั้งตันไปตันไปต่อเลยแล้วกันจะว่าไปเสียงดนตรีมันก็ทุเรศทุเรศหาทางหนีก่อนตอนเนี้ย อันนี้คือน่าจะหนีพ้นแล้วมั้ง น่าจะพ้นแล้วแหละ ติด ไอเกมหานี่เพิ่งเล่นมาทีไรเนี่ยแม่งเดินชนทุกอย่างเลย กูละเครียด Yes ในที่สุดกูก็ได้ออกจากที่นี่สักทีอ่ะ อ้าว ใครก็ได้มาฆ่ากูที อยากตายว่ะ เฮ้ย หิวตีนว่ะ อยากกินน่ะ อยู่ไหน มานี่ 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 อยากโดนกินน่ะ ยัดหน้ากูสักทีดิ เอาขอหนักๆเลยเว้น เจ็บคอชิบหายเลย เฮ้ย นี่เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย คานท่าหมาวิ่งด่วนเลย ไม่อยู่แล้ว โอ้ ไปตามหลังมาแล้ว โอ้ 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 โอ้ย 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 ติด ชิบหายเอ้ย รีบไปดี เฮ้ย ติด ติด โอ้โห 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 กูละเครียดเลย แล้วกูจะไปยังไงเลยเนี่ย โอ้โห ไม่หักเลี้ยวอีก ชิบหายเอ้ย โอ้โห ติด ติด โอ้โห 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 มึงโดดให้กูหน่อยก็ได้ โอ้ย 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 ติด ติด โอเค ทางว่างแล้ว โอ้โห มีหักเลี้ยวอีกแล้ว โอ้โห มีตู้อีกแล้ว กูละโคตรเกลียดเลย โดดให้กูหน่อยไม่ได้เลยไง เออ นี่แหละ มันต้องอย่างนี้เว้ย เชยแล้วตามกูมาสักทีเถอะ ติด โอ้โห มีเลี้ยวอีกแล้ว มีเลี้ยวหักหลบ โอ้โห เออ นั่นแหละ โดดไป โดด เออ นั่นแหละ มันต้องอย่างนี้เว้ย ไป ไปสุดดิ เอ้ย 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 โอ้โห มันติด โอ้โห ไม่กระโดดก็ติด อะไรเนี่ย โอ้ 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 โอ้โห มากันขนาดนี้ เอาอะไร โอเค จบแล้ว ไป แยกย้าย แยกย้าย